ดวงชะตาของชาวราศีธาตุน้ำซึ่งได้แก่ชาวราศีกรกฎชาวราศีพิจิกและก็ชาวราศีมีนประจำเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกและก็ราศีมีนนะครับสำหรับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีจักรราศีประจำเดือนสิงหาคมนี้กลับมาพบกับคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าคำทำนายนะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานนั่นเอง สำหรับคำทำนายด้านการงานของชาวราศีธาตุน้ำนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนสิงหาคมนี้นะครับไพ่ใบแรก ใบที่2และก็ใบที่3นะครับต้องบอกว่านะครับไพ่3ใบนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับการงานถือว่านะครับการงานของชาวราศีธาตุน้ำประจำเดือนสิงหาคมนี้มีทางออกที่ดีมีรูปแบบของชีวิตที่เติบโตและก็มีเกณฑ์การได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงถ้าในเดือนนี้คุณต้องการร้องขอความช่วยเหลือกับใครแล้วก็มีเกณฑ์การที่คุณจะได้รับการสนับสนุนและก็นะครับมีรูปแบบของการได้รับการช่วยเหลือในทุกๆเรื่องเกี่ยวกับปัญหาด้านการงานของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันถือว่าการงานของคุณในเดือนนี้มีเกณฑ์การที่จะได้รับความคืบหน้าเกิดขึ้นมีเรื่องราวของการที่เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มลุล่วงและก็เป็นไปตามเป้าหมายของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับใครที่คาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องราววิถีการงานใหม่ๆต้องบอกว่าในเดือนนี้ก็จะมีโอกาสที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีหรือเกณฑ์การสัมภาษณ์ของคุณก็จะมีเกณฑ์การที่ผู้ใหญ่ support สนับสนุนเกื้อกูลและก็พร้อมยอมรับกับคุณได้อย่างมากเลยทีเดียวครับเรียกว่านะครับถ้าเกิดใครคาดหวังงานใหม่เกณฑ์การสัมภาษณ์ก็ถือว่ามีเกณฑ์การที่จะได้รับการผ่านการสัมภาษณ์เกิดขึ้นนั่นเองหรือใครคาดหวังเกี่ยวกับความสำเร็จด้านการงานการต่อยอดอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีรูปแบบของวิถีชีวิตที่จะเติบโตก้าวหน้าเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่านะครับภาพรวมของการงานของชาวราศีธาตุน้ำในเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีครับถือว่ามีจุดลงตัวในหลากหลายเลยทีเดียวนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันว่านะครับในช่วงต้นเดือนกลางเดือนและปลายเดือนของคุณจะพบเจอกับเหตุการณ์อะไรกันบ้างนะครับในช่วงต้นเดือนของการงานของคุณนะครับต้องบอกว่านะครับจะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าคุณจะได้เจอรูปแบบชีวิตที่ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการงานวิถีการงานของคุณจะได้เจอกับเส้นทางที่ใช่หรือโอกาสดีๆเข้ามาสู่ในเรื่องของการงานของคุณครับใครคาดหวังงานใหม่ในช่วงเวลานี้มีเกณฑ์การที่คุณจะได้รับนะครับในสิ่งที่คุณจะสมปรารถนาเกิดขึ้นหรือใครคาดหวังการเจริญเติบโตก็จะมีเกณฑ์การได้รับสิ่งนั้นเช่นเดียวกันเรียกได้ว่านะครับในเรื่องการงานของคุณในเดือนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยทีเดียวในเรื่องการงานของคุณในเดือนนี้ถือว่าคุณมีเกณฑ์การเติบโตขึ้นแล้วก็ได้รับโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตด้านการงานนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อนะครับในช่วงกลางเดือนของคุณในสิงหาคมบ้าง ไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของการที่เรียกว่าช่วงกลางเดือนคุณก็เอาอยู่ครับเกี่ยวกับการงาน จะมีเกณฑ์การที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูล ถ้าเกิดคุณติดขัดอะไรก็แล้วแต่ร้องขอความช่วยเหลือจากใครก็แล้วแต่จะได้รับการเกื้อกูล จะได้รับความสำเร็จ จะได้รับการสนับสนุน support คุณเป็นอย่างดีครับหากใครทำธุรกิจในช่วงกลางเดือน ถือว่าธุรกิจปังกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่านะครับลูกค้าต่างเชื่อถือและก็เชื่อมั่นในธุรกิจของคุณ และก็ต่างยอมรับเชื่อมั่นในแบรนด์สินค้าของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน จึงเรียกได้ว่านะครับใครคาดหวังออเดอร์ปังๆรัวๆช่วงกลางเดือนก็จะสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับส่วนใครคาดหวังเกี่ยวกับการได้รับการช่วยเหลือ support จากเพื่อนร่วมงาน คุณจะสามารถนะครับที่ร้องขอความช่วยเหลือจากใครแล้วสำเร็จนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในช่วงปลายเดือนกันบ้างนะครับสำหรับช่วงปลายเดือนนะครับต้องบอกว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์การที่เรียกว่าเหนื่อยๆนิดนึงเริ่มหยุดนิ่งเริ่มมีความตึงเครียดนิดนึงแต่ก็ข้อดีของเขาก็มีเช่นเดียวกันครับคือข้อดีคือการหวังพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ยังเกื้อกูลคุณอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่ยังสามารถชี้แนวทางให้กับคุณได้หรือนะครับจะสนับสนุนคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นนะครับเรียกว่าในช่วงปลายเดือนถ้าเกิดคุณติดขัดอะไรก็แล้วแต่ร้องขอความช่วยเหลือจากเจ้านายร้องขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ส่วนใหญ่จะได้รับการช่วยเหลือเกิดขึ้นนั่นเองครับ นั่นหมายความว่าครับการงานของชาวราศีธาตุน้ำครับสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียว ลงตัวกันเลยทีเดียวแหละครับสำหรับการงานของชาวราศีธาตุน้ำต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีธาตุน้ำกันบ้างนะครับ สำหรับในเรื่องการเงินของชาวราศีธาตุน้ำของในเดือนสิงหาคมนี้นะครับใบแรกปรากฏขึ้นมาถือว่าได้ไพ่ที่ดีเลยทีเดียวครับใบที่2นะครับก็ถือว่ายังคงดีอีกนะครับใบที่3ก็ยังดีอีกจึงเรียกได้ว่านะครับการเงินของชาวราศีธาตุน้ำในเดือนนี้ ถือว่าได้รับแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนั่นเองครับมีรูปแบบการเงินที่จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้น มีโอกาสที่คุณจะเห็นช่องทางการสร้างรายได้ หรือเกณฑ์การเงินถ้าเกิดมันติดขัดอยู่ก่อนหน้านี้นะครับคุณก็จะสามารถคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆ ให้ผ่านพ้นไปได้นั่นเองครับและนอกจากนั้นนะครับก็อาจจะยังมีรูปแบบของการที่เรียกว่าคุณมีโชคลาภอะไรแบบฟลุกๆกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเรียกได้ว่าใครคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องฟลุกๆหรือใครคาดหวังเกี่ยวกับโชคลาภแล้วก็เดือนนี้มีเกณฑ์การที่คุณจะได้รับอะไรที่สุขและก็สมหวังเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเอง ส่วนใครที่รอคอยเงินก้อนใหญ่อยู่นะครับสำหรับในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่จะมีโอกาสได้รับความสำเร็จเกิดขึ้น แต่อาจจะได้มาแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ ได้มาเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นก็ได้เช่นเดียวกัน คราวนี้มาดูกันต่อนะครับในแต่ละช่วงเวลาของเดือนสิงหาคมกันบ้างในช่วงต้นเดือนนะครับก็ถือว่าการเงินของคุณยังเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเอาอยู่ หรือเรียกว่านะครับอาจจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องฝ่าฟัน อาจจะมีปัญหาให้คุณต้องแก้ไข แต่ทุกๆสถานการณ์ของคุณที่อาจจะเจอเรื่องราวของการกดดันการเงินต่างๆ ก็สามารถหมุนเวียน และก็นะครับสามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์ที่เครียดๆให้ผ่านพ้นไปได้นั่นเองครับจึงถือได้ว่านะครับในช่วงของต้นเดือนนะครับไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ทุกๆปัญหาต่างๆ ก็คลี่คลายไปได้นั่นเองครับ ต่อมานะครับในช่วงของกลางเดือนถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีเหลือเกินนะครับเกี่ยวกับการเงินของคุณถือว่าคุณจะได้ของที่ถูกใจเกิดขึ้นถือว่าคุณจะได้มีโอกาสได้รับโชคลาภดีๆเกิดขึ้นและก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับการเงินที่ทำให้คุณสุขและก็สมหวังเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันจึงเรียกได้ว่าช่วงกลางเดือนนี่แหละครับใครรอคอยเงินก้อนใหญ่อยู่มีเกณฑ์การที่คุณจะสุขสมหวังหรือได้เกณฑ์การที่คุณจะได้รับเงินก้อนนั้นเกิดขึ้นนั่นเองครับจึงเรียกได้ว่านะครับในช่วงกลางเดือนของคุณการเงินของคุณค่อนข้างดีเลยทีเดียวลงตัวเลยทีเดียว ต่อมานะครับมาดูกันต่อในช่วงปลายเดือนกันบ้างนะครับสำหรับปลายเดือนของชาวราศีธาตุน้ำนะครับด้านการเงินถือว่าคุณก็จะมีเรื่องราวดีๆอยู่เรียกว่าการเงินของคุณมีโอกาสได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆหรือใครรอคอยเงินอยู่นะครับในช่วงเวลานี้ก็จะมีเกณฑ์การได้รับเงินเกิดขึ้นแต่มันก็อาจจะได้รับบางส่วนนะครับสิ่งที่คุณรอคอยเงินก้อนใหญ่อยู่อาจจะถูกทอนหรืออาจจะถูกหั่นลงไปก็ได้เช่นเดียวกันแต่ภาพรวมแล้วก็มีความคืบหน้าและก็มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นเกี่ยวกับการรอคอยเงินของคุณอยู่นอกจากนั้นนะครับเรื่องการเงินของคุณถ้าเกิดใครติดขัดในช่วงเวลานี้คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือหรือคุณจะมีทางไปต่อได้เกี่ยวกับการเงินคุณนั่นเอง จึงเรียกได้ว่านะครับในเดือนสิงหาคมนี้ของชาวราศีธาตุน้ำด้านการเงินถือว่าลงตัวเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวล่ะครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อนะครับในเรื่องความรักของชาวราศีธาตุน้ำกันบ้างนะครับสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ ไพ่ใบแรกนะครับก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับใบที่2นะครับก็เริ่มดีขึ้นสถานการณ์ต่างๆเริ่มโอเคใบที่3ก็ถือว่ายังจืดชืดยังจืดจางนะครับจึงเรียกได้ว่านะครับความรักของชาวราศีธาตุน้ำสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ยังเป็นเกณฑ์การที่คุณอาจจะต้องเจอเรื่องราวการตึงเครียดอยู่หรือเรียกว่าความรักที่ยังไม่สมหวังยังไม่สมปรารถนาเกิดขึ้นนั่นเองครับถึงแม้นะครับในช่วงกลางเดือนอาจจะมีอะไรที่มันกระตุ้นให้ความรักของคุณสดใสขึ้นได้บ้างหรือมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นได้บ้างแต่สุดท้ายก็ยังดูจืดจางในภาพรวมอยู่นั่นแหละครับทำให้นะครับในเดือนนี้ของชาวราศีธาตุน้ำเกี่ยวกับความรักอาจจะมีจุดติดขัดอาจจะมีจุดของความไม่เข้าใจหรืออาจจะมีจุดที่คุณจะรู้สึกอึดอัดแล้วก็กดดันเกี่ยวกับคู่รักคุณได้ฉะนั้นนะครับคนที่ยังโสดอยู่นะครับต้องบอกว่าในเดือนนี้ยังไม่ค่อยเหมาะนะครับกับการที่คุณจะสละโสดหรือยังไม่ค่อยเหมาะครับกับการที่คุณจะได้เจอใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตมันจะทำให้คุณอึดอัดและก็ทุกข์มากกว่าเดิมนั่นเองส่วนสำหรับใครนะครับที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับในเดือนนี้ก็อาจจะจืดชืดจืดจางแล้วก็ไม่ค่อยได้สุขสมหวังอย่างที่คุณคาดหวังสักเท่าไหร่นะครับแต่อาจจะมีรูปแบบของชีวิตที่ดีๆเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็มาดูกันดีกว่านะครับขยี้กันว่าในช่วงแต่ละช่วงของเดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในช่วงต้นเดือนนะครับก็ถือว่าความรักของคุณจืดชืดจืดจางกันเลยทีเดียวมีเกณฑ์การที่คุณอาจจะขัดแย้งกับคู่ครองได้มีเกณฑ์การที่คุณจะรู้สึกอึดอัดแล้วก็ทุกข์เกี่ยวกับคู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่านะครับในช่วงของต้นเดือนระวังนะครับปัญหาคู่ครองอาจจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจหรือไม่เป็นอย่างที่คาดเกิดขึ้นได้นั่นเองครับ ในช่วงปลายเดือนก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ฉะนั้นนะครับในช่วงปลายเดือนก็มีเกณฑ์การที่คุณจะมีเกณฑ์การได้รับการท่องเที่ยวเกิดขึ้นกับคู่ครองของคุณ หรือมีเกณฑ์นะครับที่คุณจะรู้สึกสมานฉันท์กันเกิดขึ้นนะครับกับคู่ครองของคุณนั่นเองทำให้สถานการณ์ในช่วงกลางเดือนค่อนข้างดีขึ้นนั่นเองครับ ใครที่ยังโสดอยู่นะครับในช่วงจังหวะกลางเดือน ก็ถือว่าคุณลุยได้นะครับในช่วงนั้นมีเกณฑ์การที่คุณจะได้รับความสุข และก็ความสมหวังเกิดขึ้นได้อยู่นะครับ ส่วนในช่วงปลายเดือนนะครับต้องบอกว่านะครับความรักของคุณจะกลับมาสู่ในเส้นทางที่มืดมนอีกครั้ง หาทางออกไม่ค่อยเจออีกครั้ง มีเกณฑ์การไม่เข้าใจเกิดขึ้นกันอีกครั้ง ระวังปากเสียงที่ทะเลาะกันได้นะครับระวังการขัดแย้งเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน ส่งผลทำให้ในเดือนนี้นะครับถือว่าภาพรวมด้านความรัก อาจจะยังไม่ค่อยลงตัว อาจจะยังไม่ค่อยนะครับจะมีความสุขสักเท่าไหร่นั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุน้ำนะครับประจำเดือนสิงหาคมนี้ ไม่ว่าจะเป็นชาวราศีมีน ชาวราศีพิจิก และก็ชาวราศีกรกฎนะครับต้องบอกว่าในเดือนสิงหาคมนี้นะครับยังมีเรื่องราวดีๆ รอคอยคุณอยู่นะครับโดยเฉพาะในเรื่องการงานและการเงินของคุณนะครับมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี การเงินก็มีเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้คุณนะครับหาทางออกได้เจอ และก็สามารถที่จะผ่านพ้นทุกๆปัญหาไปได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของการงานก็มีเกณฑ์การพัฒนาเกิดขึ้น มีเรื่องราวที่สิ่งดีๆ เกิดขึ้น หรือนะครับจะได้รับการตอบรับที่ดีเกี่ยวกับการงานของคุณทั้งในเรื่องเพื่อนร่วมงาน ลูกค้า และรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองครับฉะนั้นในเดือนนี้ความรักอาจจะไม่ค่อยราบรื่น ความรักอาจจะยังเป็นประเด็นและก็ปัญหาเกิดขึ้นได้ ก็ต้องระวังกันไปนั่นเองครับก็ไปโฟกัสเกี่ยวกับความสำเร็จดีกว่า เพราะว่าความสำเร็จของคุณในเดือนนี้ ถือว่าโดดเด่นนะครับสำหรับชาวราศีธาตุน้ำประจำเดือนสิงหาคมนี้นั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ